นะครับก็มา ทักทายกันนะครับสำหรับเยาวชนของชาตินะครับ วันนี้ จะมาแนะนำโจทย์โครงการเรียนรู้เพื่อประเทศชาตินะครับ ในเรื่องของ แรงลอยตัวนะครับ ก็วันนี้ก็จะแนะนำไว้สัก 3 ข้อนะครับ พรุ่งนี้3ข้อนะครับเป็น 6 ข้อ จะได้ไปทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ ทีนี้ในข้อที่1นะครับ วัตถุอยู่ในอากาศหนัก52 กรัม เมื่อชั่งในน้ำนะครับจะหนัก32 กรัม และเมื่อชั่งในของเหลวที่มีความหนาแน่น 0.8 กรัมต่อลูกบาศก์เซนนะนี่ก็เป็นแก้เป็นกำลัง3นะครับลูกบาศก์ จะหนักกี่กรัมนะครับ ทีนี้อาจารย์จะแนะนำว่าเมื่อเจอโจทย์เรื่องแรงลอยตัวเนี่ยนะ ขั้นแรกต้องพิจารณาก่อนว่ามันจมหรือมันลอย จะได้ใช้หลักการได้ถูกต้องนะครับ ข้อนี้เป็นหลักการจมนะก็ไปสอดคล้องกับเทคนิคตรงที่ว่า ความหนาแน่นของของเหลวนะครับ จะหาได้จากน้ำหนักที่ชั่งได้ในอากาศ ลบกับน้ำหนักที่ชั่งได้ในของเหลว หารด้วย น้ำหนักที่ชั่งได้ในอากาศนะครับลบกับน้ำหนักที่ ชั่งได้ในน้ำนะครับ ข้อนี้กำหนดให้ความหนาแน่นของของเหลวก็คือ 0.8 ชั่งในอากาศได้52 กรัมครับ ลบด้วยชั่งในของเหลวที่โจทย์ต้องการ หารด้วยน้ำหนักที่ชั่งได้ในอากาศคือ52ลบด้วยชั่งได้ในน้ำก็คือ32ครับ ออกมาก็จะเป็น ตรงนี้ได้20นะครับตรงนี้20ก็จะไปคูณกับ 0.8 นะก็จะกลายเป็น16นะครับเท่ากับ52ลบด้วย น้ำหนักที่ชั่งได้ในของเหลว ก็จะแก้น้ำหนักที่ชั่งได้ในของเหลวออกมาก็คือ52ลบกับ16นะครับก็จะเป็น36กรัม ก็จะตอบข้อที่4นะครับ ต่อไปข้อที่2นะครับ ท่อนไม้นะมวล5กิโลกรัมนะครับ ลอยอยู่ในของเหลวที่มีความหนาแน่นสัมพัทธ์นะครับมันเป็นความหนาแน่นของของเหลวนะครับ 1.25 นะครับ คำว่าความหนาแน่นสัมพัทธ์เนี่ยก็คือ ความหนาแน่นของ วัตถุนั้นนะครับเทียบกับความหนาแน่นของน้ำและบอกอีกว่ามีส่วนที่ลอยพ้นของเหลวมาก็คือ5/7ของปริมาตรนะครับ ถามว่าจะต้องออกแรงกดเท่าไหร่เนี่ย จึงทำให้ท่อนไม้เนี่ยจมลงไปในของเหลวได้พอดี นะครับ ทีนี้เขาบอกความหนาแน่นของของเหลวมาคือ เป็นความแน่นสัมพัทธ์นะครับคือ 5มันหมายความว่าเราเอาความหนาแน่นของของเหลวเนี่ยนะครับ ไปเทียบกับความหนาแน่นของน้ำก็ไปเทียบกับความหนาแน่นในหน่วยเดียวกันก็ควรจะใช้หน่วยกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรก็คือ 1,000 นะครับ น้องก็ได้โลเหลวออกมานะครับว่า 1,250 นะครับ กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ ตรงนี้แรงกดจมนะครับ ตัวของแรงกดจมเนี่ย จะมีเทคนิคอยู่ว่า เทคนิคของมันนะครับจะมีอยู่ว่า ตัวของแรงกดตรงนี้ครับ จมเนี่ย จะมีค่าเท่ากับโลเหลว คูณกับปริมาตรส่วนที่ลอยนะครับก็คือโลเหลวคูณด้วย V ลอยนะครับ ทีนี้ก็บอกว่ามันลอยโผล่ขึ้นมานะครับเท่ากับ5ส่วน7นะครับของปริมาตรนะครับลอยโผล่มาเท่ากับ5ส่วน7ของปริมาตรใช่ไหมเราก็มาดูว่ามันจะลอยโผล่มาเท่าไหร่ใช่ไหมครับ มันก็โผล่มาแค่เท่าไหร่ครับ2ใน7ของปริมาตรก็คือ v นะครับ ตรงนี้ก่อนจะเข้าสู่แรงกดจมเนี่ย เราก็มาดูก่อนว่า จากเทคนิคนะครับของหลักการลอยเนี่ยก็คือว่าอะไรครับ น้ำหนักที่ชั่งได้ในอากาศตรงนี้ จะมีค่าเท่ากับโลเหลวใช่ไหมครับ คูณด้วยปริมาตรส่วนที่จมมาดูจมก่อนนะข้ามขั้นไปหน่อยนะเดี๋ยวก่อนมันลอย5ส่วน7ก็ต้องจม2ใน7ใช่ไหมนะทีนี้มันคิดเป็นกิโลกรัมใช่ไหมครับ คิดเป็นกิโลกรัมนะครับ ตัวแรงกดตรงนี้เดี๋ยวก่อนตัวน้ำหนักตรงนี้คิดเป็นกิโลกรัมก็ต้องเป็น5เท่ากับโลเหลวก็คือ 1,250 นะครับ ปริมาตรส่วนที่จมนะครับ ส่วนที่จมก็คือจมลงไปเท่ากับ2ใน7ของปริมาตรนะ อาจารย์ก็จะง่วงๆหน่อยดูนาฬิกาที่หน้าจอนะ เที่ยงคืนครึ่งเข้าไปแล้วนะตอนนี้นะครับก็มาหาปริมาตรของวัตถุนะครับ ตรงนี้ได้เลย ปริมาตรที่ออกมาตรงนี้นะครับ ก็จะได้เท่าไหร่ครับเท่ากับ5ตรงนี้เนาะ5ไปตัดตรงนี้ได้250นะครับ น้องก็จะได้ปริมาตรออกมาเนี่ยเท่ากับ7ส่วนด้วย500ลูกบาศก์เมตรนะครับ ตรงนี้ ทีนี้เขาบอกว่ามันมีส่วนที่ลอยขึ้นมาเนี่ยอยู่5ส่วน7 เพราะนั้น V ลอยนะครับ ตรงนี้ ก็คือ 5 ใน 7 ของ 7 ส่วนด้วย 500 นะครับ มันก็จะลอยขึ้นมาเนี่ย เศษ1ส่วน100ลูกบาศก์เมตรนะครับ แรงกดตรงนี้ ตรงนี้ต้องเทคนิคนี้ต้องคูณ G ไปด้วยเพราะคิดเป็นนิวตันนะครับ แรงกดตรงนี้ โลเหลวก็คือ 1,250 นะครับ คูณกับปริมาตรส่วนที่ลอยนะก็คือเศษ1ส่วน100แล้วก็คูณด้วย G ก็คือ 10 นะครับ แรงกดจมก็คือ 125 นิวตันนะครับ ก็จะตอบข้อที่3นะ ตรงนี้เป็นหลักการลอย ก็จะมีเทคนิค 2 เทคนิคก็คือ หลักการลอยที่อะคิมิดิสบอกไว้ก็คือชั่งในอากาศเท่ากับโลเหลวคูณกับ V จม และมีเทคนิคเพิ่มก็คือแรงกดจมนะครับ ตรงนี้ จะมีค่าเท่ากับโลเหลวคูณด้วย V ลอยคูณด้วย G นะต้องคิดปริมาตรนะครับ แล้วก็ความหนาแน่นเนี่ยต้องคิดในหน่วยกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ต่อไปนะครับข้อที่3นะครับ เขาบอกว่าสินแร่ A และ B เนี่ยมีมวลเท่ากัน เมื่อนำสินแร่ A เนี่ยลงไปในภาชนะที่มีน้ำอยู่เต็ม แสดงว่ามีความพูดผิด จะมีน้ำเนี่ยล้นออกมา 60 ลูกบาศก์เซนติเมตร เพราะฉะนั้นแปลว่าสินแร่ A ก็คือปริมาตรของ A เนี่ยมันไปแทนที่ใช่ไหมไปแทนที่น้ำนะครับที่มีปริมาตรเท่ากันก็คือได้ปริมาตรของ A ก็คือ 60 นะครับลูกบาศก์เซนติเมตรออกมานะครับ ทีนี้เอาสินแร่ A ออกใช่ไหมครับ น้ำมันล้นออกไปแล้ว มันพร่องไป 60 ลูกบาศก์เซนแล้ว ก็เอาสินแร่ B ใส่ลงไป เอาสินแร่ B ใส่ลงไปเนี่ยทำให้น้ำล้นออกมาอีก 80 นะครับ ทีนี้ดูนะครับว่าน้ำเนี่ยจากที่มันเคยอยู่เต็มเนี่ยมันพร่องมาแล้วเห็นไหมมันพร่องมาแล้ว เอา B ใส่ไปนะครับ B ก็ไปแทนที่ตรงนี้นะครับ ตรงส่วนที่ล้นออกมานะครับ แทนตรงนี้ได้ 60 ลูกบาศก์เซนยังไม่พอ ยังมีส่วนที่ล้นออกมาอีก 80 นะครับ แปลว่า B เนี่ยมันมีปริมาตรมากเลยนะครับ ก็ได้ปริมาตรของ B เนี่ยที่แทนที่ลงไปก็คือ 60 บวกด้วย 80 จะเป็น 140 นะครับ ลูกบาศก์เซนติเมตรนะเขาบอกว่าให้หาอัตราส่วนความหนาแน่นของ A ต่อความหนาแน่นของ B ก็มาดูความหนาแน่นของ A นะครับ หาได้จากมวลนะ มวลของ A ส่วนด้วยปริมาตรก็คือ 60 นะครับ ต่อมาความหนาแน่นของ B ก็หาจากมวล B ส่วนด้วยปริมาตรคือ 140 นะครับ ทีนี้ ก็เอาปริมาตรพูดผิดเอาความหนาแน่นของ A นะครับโล A เทียบกับโล B นะครับ เทียบกัน ก็จะเป็น MA ส่วนด้วย 60 นะครับ โล B ก็กลับเศษเป็นส่วนเป็น 140 ส่วนด้วย MB เขาบอกว่ามวลเท่ากัน น้องก็ตัดนักเรียนก็ตัดมวลไปได้ นะครับ ตรงนี้ก็ 0 ตัด 0 นะครับ 2 7 14 2 3 6 ก็ได้ออกมาว่าความหนาแน่นของ A เทียบกับความหนาแน่นของ B ก็คือ 7 ต่อ 3 นะครับ ก็จะไปตอบ ข้อที่ 5 นะครับ ก็ จบวันนี้นะครับ 3 ข้อนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะเปิดให้ดูข้อพรุ่งนี้ก่อนนะครับว่า3ข้อพรุ่งนี้จะเป็นอะไรบ้าง นี่ครับข้อที่ 4 ข้อที่ 5 นะครับ แล้วก็ข้อที่ 6 นะครับ ก็พรุ่งนี้ก็จะมาแนะนำนะอีก 3 ข้อนะครับ ก็ขอให้เยาวชนเนี่ย นะครับ ไป ดูทำความเข้าใจใน 3 ข้อวันนี้ก่อนนะครับ ก็จะมี ข้อที่1นะเป็นหลักการจมนะครับ ข้อที่ 2 หลักการลอยนะครับ ข้อที่ 3 หลักการแทนที่ของเหลวนะครับ ก็ จบเท่านี้